เอาดีครับ นี่ดูครับ นี่พลเมืองดีครับผม ไม่ต้องจ้าง ไม่ต้องติดเตรียมใดๆทั้งนั้นครับ นี่พกมีดมาครับ ทางขึ้นเขาไปบ้านปังแกมณีพฤกษ์ครับ นี่ดูเลยครับ นี่คือคนดีของสังคมครับ นี่เห็นต้นไม้ก็จัดการเรียบร้อย โดยที่ไม่มีค่าจ้างใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดูครับผม นี่เลย ดูครับ รถผ่านไปนะครับ เออดูครับ นี่คือคนดีของสังคมนะครับ นี่ไม่มีค่าจ้างนะครับ ดูเขานั่งมอเตอร์ไซค์มาเจอปุ๊บนี่เขาตัดต้นไม้ที่ล้มทับถนนเลยนะครับ ดูครับเขาทำได้อย่างดีเลยนะครับ ผมดู คนดีของสังคมครับนี่ ชื่นชมเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ดูต้นไม้ล้มทับถนนนะครับ ขึ้นดอยนี่เขาสามารถมาทำได้ แต่แบบนี้นะครับที่สังคมต้องการ แต่ไม่มีใครไม่มีใครที่จะชื่นชมครับ ดูครับคนนี้ครับผม ต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ เออดูครับ เขาสามารถตัดแล้วทำได้ เขาทำได้ โดยไม่มีค่าจ้างนะครับ ดูครับ นี่ครับเขาทำได้ โดยไม่มีค่าจ้างใดๆทั้งนั้น นี่ครับ ถ้าหน่วยงานกรมทางหลวงอ่ะเห็นแล้วก็รับสมัครพี่เขาไปทำงานด้วยนะครับ เห็นคลิปนี้แล้วก็รับสมัครพี่เขาไปทำงานด้วย เห็นไหมครับ คนดีครับ ไม่ต้องช้าไม่ต้องคิดใดๆทั้งสิ้น ผมมาเจอนะครับแล้วผมก็ถ่ายเลยนะครับ ผมถ่ายเลยนะครับ เมื่อผมเจอคนทำดี ผมก็ชื่นชมเขา ผมก็ถ่ายเขานะครับ นี่ครับ เขาทำได้ เขาทำได้ ดูครับรถมาอีกแล้วนะครับ เออรถมาอีกแล้วนะครับ ดูครับรถมานะครับ อ่า นี่ครับ คนดีของสังคมครับ รถก็ขึ้นลงนะครับ นี่ครับรถมาอีกแล้วครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ทุกคนที่มานะครับ เป็นผู้ใช้ใช้ถนนร่วมกัน แต่เมื่อมาเจอถนนแบบนี้แล้วก็จะมีส่วนน้อยที่เขาจะลงมือจัดการแบบนี้นะครับ ก็ชื่นชมพี่คนนี้มากๆ แล้วก็ เใครเห็นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อ่าดูครับดูพี่เขาจะทำไงต่อครับนี่ครับ เขาเลื่อนเลยนะครับ โอเค จอดก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ๆจะเสร็จแล้วดูครับดูครับดูโอ้โหสุดยอดไหมครับ นี่ดูครับเอาพี่เอาหน้ากากออกหน่อยครับผม อ่าพี่ครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อพิรวิทย์ครับ
ชื่อพิรวิทย์
ครับ
นะครับนี่คือบุคคล บุคคลที่สังคมต้องการนะครับอ่าพี่มาจากบ้านไหนครับพี่
อยู่บ้านกอกไงครับ
อยู่บ้านกอกบ้านใกล้ๆนี่นะครับเมื่อพี่มาเจอแล้วพี่ก็เลยจัดการเลยใช่ไหม
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่เขาด้วยนะครับ